Yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours. I could teach you, but I have to charge. My milkshake.
เอามาคุยถึงชีวิตวัยเด็กบ้าง
อ่าชีวิตวัยเด็ก
อืม
ก็วัยเด็กก็เกิดที่หาดใหญ่โตเรียนจนจบมัธยม
อืม
ที่หาดใหญ่เลยเนาะก็อยู่โรงเรียนหญิงล้วนด้วยโรงเรียนคริสต์ไม่เคยเจอผู้ชายเลยตอนเด็กๆอยู่แต่ผู้หญิงมีแต่ทอม
อืม อืม เหรอมาเจอตอนอายุเท่าไหร่
อ่ะ
ดี้อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิง
แล้วมีแล้วมีทอมดี้มาจีบมีไหมีเป็นเป็นดี้หรือเป็นทอมนะ
ม ไว้ตายไม่ใช่ก็ไม่ได้เป็นสิ
<laughs> เขาแค่มีคนมาจีบ
เอ
อ่าไม่ไม่
อ
เออ
ไม่เคยอยากลองมั้างเหรอ
แต่เขาจะจีบแบบที่ขู่พับดาว
<laughs> ไม่เคยอยากลองมั้งเหรอเหมือนเหมือนเหมือนผู้ชายจีบไหม
ไม่เหมือนนะมันคิกขุกว่ามันจะ
มันยังไงอ่ะมันยังไง
soft soft มันจะเน้นแบบส่งช็อกโกแลตแปะจดหมายมาข้างใต้อะไรเงี้ยบางทีเดินขึ้นมาห้องเรียนมีตุ๊กตาวางอยู่ตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
จะเป็นแนวนั้นจะเป็นแนวคิกขุแล้วส่งเพจมาก่อนส่งเพจหนึ่งห้าสอง
อ๋อเหรอ อุ้ยนี่โบราณมากนะเพจนะ
หนึ่งหกสอง
โอ้โหเพจ
ไม่ค่อยมีหรอเมื่อก่อนมีไหม
<laughs> มีมีมี
เพจเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่จะเอาให้คิดอีกแล้ว
นี่นี่ถามจริงอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ อะไรฮะ
อันนี้อายุเท่าไหร่อ่ะถามจริง
ยี่สิบจะยี่ห้านี่ยี่ห้า
จริงเหรอแล้วรุ่นนั้นไม่มีเพจแล้วเหรอไม่รู้จักเหรอ
ไม่มีอะเพจไม่มี
เขาก็ต่างกับเราแค่ปีสองปีนะพี่ก๊อฟ
ไอ้นี่มันโตมากับโทรเลข
อ๋อ นกนกพิราบ
อ่า
เออ เออเออ
อ๋อ
ให้เข้ากันได้นะ
ไหนเมื่อกี้ถามอะไร
ไม่เมื่อกี้จะถามว่าเป็นเป็นดาวโรงเรียนมาสมัยมัธยม
เออโรงเรียนไม่มีดาวอ่ะไม่มีการประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็น
อ๋อ
อืม
เชียร์ลีดเดอร์เป็นอะไรเงี้ยเป็นแต่มาเข้าธรรมศาสตร์ก่อนถึงเป็นดาวคณะ
อ่ามันก็คล้ายๆอย่างนั้น อ๋อ
ก็คือเป็นเอ่อโรงเรียนหญิงล้วน
ใช
จนถึงม
่ มหกเลยตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหกไม่เคยเจอผู้ชายเลย
อืม
อ๋ออย่างงี้ก็ไปไปเอ่อเจอผู้ชายแบบจริงจังครั้งแรกก็มหาวิทยาลัยเลยตื่นเต้นไหม
จริงๆตอนปีหนึ่งเลยตื่นเต้นมาก
เออทำไงอะ
ฮะ
ผู้ชายเต็มเลย
ทำไงอะเออทำไงอะทำไงอะ
<laughs> ก็
เนี่ย เจอสัมผัสขนผู้ชาย
ทำไงอะทำไงอะ
โอ๊ยแข็งเลย
เออทำไงอะทำไงอะเจอปุ๊บ
ทำไงก็ก็ก็ทำตรงก็ไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาอะไม่รู้จะคุยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จนตอนหลัง
แต่มันต้องมีคนมาจีบอะ
มีอยู่แล้ว
เราหน้าตาน่ารักอยู่แล้วอะ
มีอยู่แล้วมีอยู่
ตอนตอนปีหนึ่งจะค่อนข้างขี้เหร่นะผมยังสั้นอยู่เลยอะตัวยังดำๆอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่แต่ก็มีมีคนเข้ามาบ้าง
เอออ่ะแล้วคน
เออแต่คนใต้คนใต้นะ
แต่ก็
แล้วเรารู้สึกยังไงตอนนั้นทำตัวถูกไหมมันอยู่ๆมันมีผู้ชายมาจีบอะ
ตอนนั้นตอนตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยถูกตอนหลังก็ตอนหลังก็มันก็จะอัตโนมัติไปเองอะนะด้วย
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าเตรียมอะไรไว้นะสปาเกตตี้
แฮมเบคอน
เออพร้อมไหม
อ่ะพร้อม
พร้อมนะ
ลุย
พี่อนุญาตเลยนะนี่กันเองเลยนะ
อ่ะ อ่ะ
แบร์เลยนะ อนุญาตให้เอาไอ้นี่ออกได้
เอาเหรอ เอาออกแล้วมันจะขาดความมั่นใจไปนะสิ
เอาเหรอเอาแล้วแต่แล้วกันเอาไปไปที่ครัวไป
เอาเหรอ
อย่า
ที่ครัว
อย่าไหม้แล้วกันนะ
ไปเร็วเลยหิวแล้วหิวแล้ว
พี่ก๊อฟขอสมาธิแป๊บหนึ่งอ่าน้ำมันก่อนเดี๋ยวนะเสร็จเอ้น้ำมันมันใส่เท่าไหร่
อะไรเหรอ นะ ฮะ มันใส่เข้าไป
กระเทียม กระเทียมแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าแฮมก่อนพี่ก๊อฟไปไหนอ่ะมานี
อ๋อ นี่
่
นี่จะชมว่าเออเสาบ้านเนี่ยสวยมากก็เลยเรียกตีมาดูว่าเออตรงขอบนี่เขาเออทำดีนะบ้านเนี้ยเออ
ใช่ใช่ มันมันทำด้วยเสาน้ำมันนะ
ดีดีดีเอาเลยตามสบายเลย
เออ
อ่ะมาด้วยกันหน่อยเป็นเพื่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออเอาเลยเอาเลย
เพื่อเปิดแก๊สไม่ติดได้ใช่ช่วยเปิดแก๊สอ๋อ
เอาเอาเอาตามสบายตามสบายเอาตามสบาย
แฮม แฮมโอ้ยหั่นแฮมก่อน
ไปด้วยดิ
อันนี้น้ำมันมะกอกนะเพื่อสุขภาพ
เอออะไรอะไรตีอะไร
งวดนี้ขี้แตกชัวร์
น้ำมันมะกอกนะ
โอ้ไม่เหลืออีกแล้วไม่เหลืออีกแล้ว
อ่าใส่พอประมาณนะ
พอประมาณป๊าบนี่พอประมาณเหรอ
พี่กอบว่าพอยังอ่ะ
เยอะไปป่ะ
น่าจะพอนะ
แถวบ้านเรียกหก
น้ำมันมะกอกกินแล้วด
อ๋อเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาประกอบเรื่องสุขภาพแค่นี้เป็นไร
ี เดี๋ยวแนะนำส่วนผสมนิดนึงอันนี้
ครับ
กระเทียมซอย
กระเทียมซอย
นะคะอ่าอันนี้พริกแห้งพาสลีย์ไว้ตกแต่ง
เออเออ พริกแห้ง อ่า
อ่าอันนี้เป็นเบคอน
อ่า
นี่มีแฮมเดี๋ยวต้องหั่นด้วย
โอ
ครับตอนตอนแนะนำดูน้ำมันด้วยนะ
้
โอเคนี่เส้นเส้นเส้น
ควันหรือว่าเราจะ
เฮ้ยพี่ก๊อฟลืมหั่นแฮม
ใส่ไปทั้ง
ผมหั่นให้
ของเราเป็นอาหารแบบแอบสแต็ก อ่าอ่ายกหน่อยยกหน่อยอ่าโอเค เอาเลยเอาเลยจัดไปจัดไปจัดไป เออ
อ่ะพอได้เนาะ
นะพอพอได้เนื้อะเขาถามกูแล้วกูจะถามใครเนี่ยพอได้เนื้อะ
ลง
ใส่ใส่หน่อยใส่หน่อย
อ่ะเอาอีกเหรอ
เสร็จแล
อ้า
วเดี๋ยวตกตก่แต่งตกแต่งตกแต่ง
ยังกล้าตกแต่งอีกเหรอ
โอ้ย มีอันนึงติดอยู่ที่กันเลย
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
โอเค
ยังกล้าตกแต่งอีกเหรอ
กล้าสิมันจะดูดีตอนนี้แหละตอนเดียว
พี่ว่ามันไม่มีอะไรปกปิดพวกพี่แล้วนะ
อ่า นี่
จะอยู่ตลอด
เอาพาสลีย์ไปคนละอัน
แต่ที่จานสิเธอ
เออหานะ
เออ เออหาไปเรื่อยหาไปเรื่อยเออเอาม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 าโอ้
อ่า นี่
คุณผู้ชมครับ และนี่คือสิ่งที่จุ้มจิ้มคิดว่าวางเสร็จแล้วจะทำให้จานของเธอดูดี นี่มาวางมา
อะไรเนี่ย
แล้วมาวางไปจ่อมๆอย่างนี้เขาต้องเขาต้องวางมันสเปซสปะหน่อยเอออย่างนี้เอออ้าวไป
เย้
อ้าวเดี๋ยวเราไปท้องเสียกันดีกว่า
ครับ
ไม่ใช่สิ
เรากินกันใกล้ๆห้องน้ำเลยนะ
เดี๋ยวหยิบซ้อมซ่อมไปให้
ได้ มามามาซ้อนซ่อมมาซ้อนซ่อมมาเลยมาเลยมาเลย
อ่า
มาเลยอ้าวจุ๊บจิ้มนั่งก่อนนั่งก่อนอ่า
โอเคโอเค
ให้เจ้าบ้านนั่งก่อนอ้าวนั่งเลยครับ
เชิญครับ
ค่ะ
เชิญครับ จ้าจ้าเชิญจ้าอ้าวฟ้าอ้าว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ยังสิอยู่นี่อ้าวเจ้าบ้านเอาเลยเอาตามสบาย
ยา โอ้ยอะไรให้แขก
ไปตีไปกินปักซอยกันไป
โอ้ เอาเอากินสักหน่อยกินสักหน่อย
ทำทำร้ายจิตใจ
น่ากินน่ากิน
อ่าชิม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 มาอ่าขอช้อนนะขอช้อนฮะ
อ่า อ่าอาวุธ
เจ้า
อ่า
อาวุธ
สามัคคีหมู่วันนี้มา
อ่
อ้
ขอบคุณครับ
า
าวเอาละ ม้วนมาเลยนะม้วนมาเลยนะ
กินผักบ้างพี่ก๊อฟอ่ะ
จะได้โตเหรอ
<laughs>
ไม่ไม่น่าทันแล้ว
ฟาบฟาบฟาบจะกินได้ไหมเนี่ยโอเค
โอเคมาหนึ่งสองสาม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะเข้าปากเขากินแค่นี้อะดูสิพี่ตีอ่ะ
ตีนี่ดูพี่นี่ดูพี่นี่ดูพี่ดูพี่
เออ อืม
ผู้ชมดูผมนี่ฮะนี่นี่
อืมอืม
อ๋อหล่นหมดแล้วว่ะกินไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
มือตัวเอง
มือ เย้
เป็นไงครับพี่ก๊อฟครับ
ในฐานะที่น้องจุ้มจิ้มไม่เคยทาไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับผมอยากจะบอกว่า อย่าทำเอง
แล้วผมวางกันเนี่ย
คือหนูจะไม่ได้มีอนาคตเลยใช่ไหม
เฮ้ยรอเล่นเฮ้ยอร่อยเหมือนกันว่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยดูดูแล้วไม่น่าอร่อยอ่ะเมื่อกี้จริงๆตอนทำอ่ะ
เอ้ยมันมันอร่อยตรงพริกไทยใช่ไหม
พริกไทยไม่ได้แต่ปรากฏว่าไอ้ไอ้ผงเมื่อกี้อะไรนะไอ้
อโรมาตอโรมาต
ไอ้อารมาเนี่ยเราใส่เยอะไปหน่อย
อร่อยเค็ม
มันต้องลดลงนิดนึงมันมันเค็มไปติดเดียวติดเดียวเอง
แล้วใครเป็นคนใส่นะ
พี่เนี่ย
ผมชอบผมชอบ
พี่ก็ใส่ตามที่ที่บอกนะเออเฮ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ยผมชอบรสชาตินี้นะเค็ม
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อันนี้มี
คุณผู้ชม
มีตั้งชื่อไหมครับ
เมนูนี้เหรอก็เมื่อกี้เรียกว่าสปาเกตตี้แฮมเบคอนธรรมดาไปเนาะ
อืม
ต้องตั้งใหม่ดีกว่า
ตั้งใหม่ตั้งใหม่
ให้พี่ตั้งไหม พี่ตั้งรับรองไม่เคยผิดหวัง
อะไรครับ
ฟลุกเวอร์เวอร์
อันนั้นคือขอสามคำใช่ไหม
ฟลุกเวอร์เวอร์
ไม่ฟุกไม่ฟุกแหม
เฮ้ยอร่อยอ่ะทำจริงไม่เคยทำจริงเหรอ
เออ ก็จริงนะเคยทำเคยทำแต่ว่าไม่ได้ทำด้วยตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคนแค่แค่ช่วยเขาคน แค่เนี้ย
นี่คือครั้งแรกเลยเหรอ
แค่ช่วยเขาคนนี่คือครั้งแรกที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยโอเคพี่ว่าโอเคอย่างน้อยเราสบายใจนะ
บางบางทีก็แค่หั่นแฮมอะไรเงี้ยอีกจานหนึ่งบางทีก็แค่คน
ไม่น่าเรียกว่าทำเอง ผมว่า
อ๋อก็ก็คือพูดว่าไม่เคยทำก็จบใช่ไหมโอเคโอเค
ครับผม
เอาใหม่ไม่เคยทำไม่เคยทำ
ชิมอาหารรสชาติดีเหมือนหน้าตาเชฟน้องจุ้มจิ้มกันไปแล้วช่วงหน้าจะพาไปบุกห้องนอนกันบ้างละครับดูสิว่าจะมีอะไรดีซ่อนไว้ไหมนะ มันหวานเงี้ย